สวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนทำปีกไก่น้ำแดง แล้วก็เมนูที่เด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนี่ ใช้ปีกอันนี้ เวลาไปซื้ออันนี้เขาเรียกปีกกลาง
กลาง
บางคนเวลาไปซื้อปีกไก่แล้วงงจะเรียกอะไร ไอตัวน่องเล็กเขาเรียกปีกบน อันนี้ปีกกลาง ส่วนไออันเล็กๆตรงปลายที่เราชอบแทะเล่นเวลาไปทอดอ่ะเขาเรียกปลายปีก นะครับ อันนี้ใช้ปีกกลาง วันนี้ผมซื้อมาประมาณ 8 ชิ้นเองสักประมาณไม่ถึงครึ่งโลนะ2 ขีดได้ ทำไม่เยอะ มาดูวิธีทำกันเลย เราใช้หม้อตัวนี้ช่วยมันจะเร็ว
ค่ะ
นุ่มเร็วขึ้น แล้วก็ตัวนี้ไม่ใช่หม้อแรงดันเป็นหม้อสุญญากาศ ข้อดีก็คือว่านุ่มเร็วแต่ของไม่เละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวลาจะตุ๋นไก่ด้วยหม้อแรงดันต้องระวังนิดนึงหม้อแรงดันบางประเทศมันจะทำให้ไก่มันเละไปเลยแหลกไปเลย
มันแหลก
อันนี้ไม่อ่ะมาดูวิธีทำกัน มันง่ายมากเลยนะคุณผู้ชมกดแชร์ไว้ได้เลยอ่ะ เปิดเตาเล็กน้อยนะ ตัวนี้แล้วก็นี่ ครับผมก็ใส่น้ำมันลงไปหน่อยเอาละโอเค น้ำมันนิดนึงมันต้องผัดสักหน่อย แล้วก็เวลามีน้ำมันสักหน่อยเวลาที่อบออกมามันก็จะดูน่ากินเนาะหรือว่าเวลาตุ๋นออกมาแล้วอ่ะโทษทีปิดไฟก่อนลืมนิดนึง ให้ไก่มันมีรสหน่อย ตัวนี้ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊ค เป็นผงปรุงรสแบบก็เหมือนผงปรุงรสที่พี่ใช้ทั่วไปแต่ตัวนี้จะเค็มน้อย
ค่ะ
เค็มน้อยแล้วก็ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดเนี่ยเอามาหมักเนื้อสัตว์ได้เลยนะครับ ใส่เนี่ยอย่างประมาณนี้ใส่ประมาณสัก1ช้อนชาก็พอแล้ว เราไม่ต้องการให้รสจัดพี่เราต้องการให้มันมีรสเนี่ยไม่ต้องมานั่งแบบเกลือพริกไทยอะไรเลย ในนี้มันมีส่วนผสมของเกลือของพริกไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นผงปรุงรสที่ทำมาจากเนื้อหมูนะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นฮาลาลไม่ได้ อันนี้ต้องบอกเลย เพราะว่าอันนี้ทำมาจากเนื้อหมูจริงเลย
ค่ะ
ไม่ใช่หมูเทียมไม่ใช่กลิ่นหมูไม่ใช่ปรุงรสหมูนี่หมูจริง ๆ เลยนะ
อ่า มีคลุกเคล้า
คลุกเคล้าหมักเลยพี่ไม่ต้องพริกไทยไม่ต้องเลยแล้วในนั้นมีให้หมดแล้วพี่
ค่ะ ตั้งหม้อนะคะ
ใช่ตัวนี้เป็นหม้อสุญญากาศนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่มันจะต่างจากหม้อแรงดันเดี๋ยวผมใช้ดูแล้วพี่จะเข้าใจคือมันเป็นการเอาหม้อแรงดันน่ะแหละมาประยุกต์ให้เหมาะกับการใช้ในบ้านเพราะหม้อแรงดันเนี่ยบางทีคนบ้านรู้สึกว่าขั้นตอนการใช้มันยุ่งยากไงแต่ตัวนี้มันจะง่ายกว่ามันจะทำให้อาหารเปื่อยเร็วอาหารไม่เละ คงรสชาติหรือสีสันของอาหารได้ดีกว่าเพราะว่ามันพยายามทำให้หม้ออยู่ในภาวะสุญญากาศ ก็คือเหมือนเวลาที่เชฟเขาเอาไปซูวีเคยเห็นไหม เขาจะไปถ่ายสูงสุญญากาศแล้วไปต้มที่อุณหภูมิต่ำๆเขาเรียกว่าซูวีเหมือนกันหม้อตัวนี้มันจะทำให้ของอ่ะสุกในภาวะสุญญากาศมันก็จะนุ่มจะอร่อยคล้ายๆซูวีแหละอ่ะคราวนี้ผมเอาลงไปผัดแล้ว
อืม
ร้อนนะพี่เห็นไหม
ร้อนเร็วมาก
แล้วไม่ติดนะพี่นะไม่ติดนะ ผิวด้านในเป็นเซรามิกครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวใครที่จองก่อนเราแถมให้อันนี้เราใช้ให้ดูเลยว่ามันไม่ละลาย
ค่ะ
ผิวด้านในมันจะเป็นเซรามิกนะครับพี่ตัวนี้ เอาละ ก็เนี่ย ทำให้หนังไก่มันตึงเห็นไหมเวลามันสุกแล้วมันจะตึงขึ้นมาไหมเขาดูชัดๆเห็นไหมเนี่ย ตัวนี้เป็นเซรามิกครับ ผ่านการตรวจสอบแล้วนะครับว่าไม่มีสารเคลือบอะไรเลยนะไม่มีเลย นะครับไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะ คือหม้อบางอันน่ะเวลาเขาบอกพี่อ่ะว่าเป็นผิวอะไรเป็นผิวอะไรอ่ะบางทีเขาเอาไปเพิ่มสารเคลือบให้มันลื่นขึ้นมาอีกซึ่งมันอาจจะเป็นอันตรายกับผู้บริโภคได้แต่ตัวนี้ไม่มีอ่ะ เริ่มตึงแล้วผมเบาไฟ ทำแบบนี้ครับเวลาเราแบบตุ๋นไปแล้วนะปีกไก่มันจะออกมาสวยหนังมันจะตึงอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
ให้มันสุกแค่ด้านนอกที่ข้างในไม่ต้องสุก
นี่แค่หมักผงปรุงรสแบบหอมอ่ะ
หอมแล้วเพราะผงปรุงรสเรามันเป็นเนื้อหมูจริง
คือเอาไปหมักไก่ทอดได้เลยนะเนี่ย
ใช่เอาไปหมักเลยเอาไปทำผัดผักทำอะไรเงี้ยไม่ต้องเติมเลย
ค่ะ หอมเลย
นะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเตรียมตัวนี้ก่อน ผมจะผงปรุงรสตัวนี้ดีแล้วมันมาจากการทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเลยไม่ใช่น้ำซุปธรรมดานะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเพราะฉะนั้นเวลาผมจะทำน้ำซุปอ่ะผมจะใช้ผงปรุงรสเชฟบุ๊คนี่แหละเดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวตอนท้ายผมบอกรหัสให้
อ่า
นะครับก็ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดเนี่ยน้ำ1ถ้วยพี่ใส่อันนี้ไป1ช้อน แบบนี้ พี่ได้น้ำซุปแล้ว
อ่า
นี่ได้น้ำซุปเลยพี่ไม่ต้องมานั่งเคี่ยวนั่งอะไรเลยเดี๋ยวคนให้ละลาย เนี่ยคนให้ละลายได้เลย ในหม้อผมเบาไฟไว้นะเดี๋ยวบางใครบอกจะกลัวไหมไม่ต้องกลัวนะผมเบาไฟไว้แล้ว ได้น้ำซุปแล้วเนี่ย
ไม่ต้องไปต้มกระดูกหมูไม่ต้องแบบไอ้นี่เลย่
ใช เนี่ยแล้วดูในนี้นี่อันนี้เดี๋ยวก็แถมให้ไปด้วยถ้าใครจองก่อน
ค่ะ
ที่คีบเนี่ย ดูดิเกรียมแล้วเห็นไหม
อืม
แล้วก็ไม่ติดเลยนะเห็นนะ
ค่ะ
ครับแล้วตัวนี้ปลอดภัยแบบไม่มีสารอะไรเลยนะ คือไม่ใช่ว่าคือต้องบอกก่อนว่าบางอันเนี่ยมันปลอดภัยก็คือมีสารเคลือบที่อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าไม่เป็นอันตราย แต่ตัวเนี้ยจากการที่เราส่งไปตรวจสอบแล้วคือไม่มีสารเคลือบเลยคือไม่มีเลยก็คือเป็นเซรามิกเลย
ค่ะ
นะครับ
อืม เกรียม
ต่อมาปรุงเลยพี่ ง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวผมเอานี้เลย เอาน้ำซุปใส่ลงไปก่อนนะ
ๆค่ะ
เอาโทษทีพี่ต้องใส่น้ำซุปทีหลังเพราะมันต้องกะให้ท่วมไก่เราต้องใส่เครื่องปรุงก่อน นะครับปรุงรสง่ายๆครับพี่ซอสมะเขือเทศก่อนอันดับแรกซอสมะเขือเทศประมาณสัก ถ้าไก่แค่นี้ก็สัก2ช้อนโต๊ะถึง3ช้อนโต๊ะก็พอแล้วครับรสชาติหลักของมันเลยคือซอสมะเขือเทศ
ค่ะโอเค
นะครับประมาณสัก3ช้อนโต๊ะ นะครับแล้วก็ซอสพริกเล็กน้อยอาจจะประมาณแบบไม่ต้องถึงช้อนดีถ้าทำให้เด็กไม่ต้องใส่ครับพี่ประมาณนี้
อ่า
แล้วก็จะมีน้ำตาล ทรายให้รสหวานนะครับตัวนี้ น้ำตาลทรายนี้เล็กน้อยนะครับแต่ผมชอบหวานผมใส่เยอะผมใส่ช้อนหนึ่งช้อนมันเล็กผมเลยต้องตัก4ครั้ง นะแต่พี่ไม่ชอบหวานพี่จะลดก็ได้นะผมเป็นคนชอบหวานนะอ่ะแบบนี้ เสร็จแล้วไม่มีอะไรเลยพี่น้ำซุป
อืม
ใส่ลงไปให้มันท่วมไก่ พอดีเลยเป๊ะเลยโอ้โห
ถ้วยหนึ่งพอดี
เป๊ะเลยแล้วก็ผมเติมเค็มนิดนึงด้วยซอสถั่วเหลืองไม่เอาน้ำปลานะพี่มันไม่เข้า
อืม
ซอสถั่วเหลืองประมาณช้อนเดียวก็พอเพราะว่าในน้ำซุปเรามันมีรสเค็มอยู่แล้วแล้วก็ในจริงๆซอสมะเขือเทศอะนอกจากเปรี้ยวคือมันมีเค็มนะ
ค่ะ
ใส่ช้อนเดียว แค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวพี่มาดูกันว่าหม้อใบนี้มันช่วยให้เสร็จเร็วจริงไหม
ทำง่ายมาก
ง่ายมากไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปคนเลยมันเดี๋ยวมันจัดการของมันเองเลยเพราะมันเป็นหม้อสุญญากาศเวลาใช้นะพี่วางฝาให้พอดีแล้วปิดอย่างนี้ ปั๊บ ถ้าพี่ปิดลงแปลว่ามันลงล็อก
ค่ะ
ถ้ามันไม่ลงล็อกสมมุติผมให้ดูอย่างเงี้ย เนี่ยปิดไม่ได้เห็นไหม
อ่า
ไม่ต้องคิดเลยบางคนบอกว่าเชฟแล้วมันจะเริ่มทำงานของมันเมื่อไหร่มันทำงานด้วยตัวมันเองมันเป็นหม้อที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้ในบ้านมันจะใช้ง่ายถ้ามันเป็นหม้อแรงดันพี่จะต้องมาบิดต้องมาปรับอันนี้ไม่ต้องคือเขาเน้นให้พี่ทำได้ง่ายๆแล้วปกติเนี่ย เวลาเราทำตัวไก่อบแบบเนี้ย มันต้องใช้เวลาปกติก็เขาก็ต้องตุ๋นกันประมาณถ้าไก่ก็ต้อง30นาทีขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้หลังจากน้ำเดือดเรามาดูกัน10ผมว่าสัก10นาทีหรือ15นาทีได้เลย เดี๋ยวให้ดูแต่ว่าต้องนับจากน้ำเดือดนะ
อืม
นับจากน้ำเดือดได้เลยเดี๋ยวมาดูกัน
นี่เลย
เดี๋ยวมาช่วยดูเวลาให้พี่ด้วย
รอก่อน ค่ะ
เนี่ยพี่มาแล้วเดือดแล้วเร็วไหมดูสิ
นี่ถ้ามันเดือดมันจะขึ้นขยับอย่างนี้นะ
เวลาที่แรงดันมันเยอะมันจะไม่เป็นสุญญากาศนะครับพี่เพราะมันจะระบายแรงดันออก
ค่ะ
คือมันจะระบายของมันเอง แบบมันจะทำงานด้วยตัวมันเองหมดเลยพี่พอแรงดันลดลงปุ๊บมันจะปรับให้เป็นสุญญากาศอัตโนมัติ
อ่า
อันนี้เดือดแล้วน้องไมค์เริ่มจับเวลา แต่เดี๋ยวผมจะขอโชว์นิดนึงให้มันเดือดเยอะกว่านี้หน่อย
ค่ะ
หนึ่งคือมันเป็นฝาแก้วข้อดีพี่จะมองเห็น มันอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากหรอกแต่พี่จะรู้ว่าน้ำมันงวดหรือไม่งวด
ค่ะ
แล้วก็ดูการเดือดนี้เดือดดีทีนี้ ตรงนี้แหละคือสิ่งที่มันต่างจากหม้อแรงดันแบบสุดๆคือคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้หม้อแรงดันไม่ได้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องแบบ กะไม่ถูกไม่รู้ว่าห้ามเปิดบางทีหม้อแรงดันเนี่ยปิดไฟแล้วก็ยังเปิดไม่ได้ถ้าแรงดันสูงอยู่ใช่ไหมแต่พี่ดูนะนี่เดือดเอาให้พ่านๆเลยนะเห็นไหม นี่แหละคือหม้อสุญญากาศมันต่างหม้อแรงดันเลยพี่ดูนะเดือดพล่านแบบนี้ถ้าเป็นหม้อแรงดันถ้าพี่เปิดถึงตายนะอย่าไปเล่นนะ
ระเบิด
ระเบิดนะแต่ถ้าเป็นหม้อสุญญากาศครับ เปิดจ้า ดูการเดือดจ้า
สีสวยเลย
เป็นไงจ้าไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วตุ๋นไก่ออกมานะไก่นุ่มแต่ไม่เละจ้า
ค่ะ
เนี่ย
ปิดเลย
นี่คือข้อดีที่ต่างจากหม้อแรงดันชัดเจนเลย
ค่ะ
หม้อแรงดันน่ะถ้าสูตรอาหารพี่ไม่เป๊ะปริมาณน้ำไม่เป๊ะจบพี่ไม่ได้กินแล้วเพราะว่ามันเปิดเติมไม่ได้ มันต้องพอดีนึกออกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหม้อเนี้ยพี่จะเติมน้ำจะอะไรจะเปิดดูเมื่อไหร่ได้หมดนะ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าไอ้ที่มันเรียกว่ามันเป็นสุญญากาศมันเป็นตอนไหนตอนนี้มันมีแรงดันสูงมันจะไม่เป็นสุญญากาศเพราะมันต้องระบายไอน้ำออกมาก่อนถ้ามันไม่ระบายเดี๋ยวมันระเบิดไงมันทำงานด้วยตัวมันเอง มากี่นาทีแล้วจับให้พี่ด้วย
เริ่มที่นาทีที่10ค่ะ
ตอนนี้เริ่มจับไปแล้วนะเอาสัก10นาทีพอ
โอเค
10นาทีตุ๋นไก่ทั่วไปเขาใช้กัน30นาทีอย่างต่ำถูกไหมแต่ก่อนเราทำร้านก๋วยเตี๋ยว45นาที
ค่ะ ใช่
วันนี้มาดูกัน10นาทีเริ่มจับเวลา
อีก3 นาทีค่ะ
อีก3นาทีพี่ดูเดือดแบบสุดยอดเลยอ่ะ
เดือดแบบ
เนี่ยดูสิ อ่ะ เปิดดูสักหน่อยไหมเผื่อน้ำจะแห้ง
ได้ค่ะ
โอ้โหเป็นไงพี่เอาลืมเปิดฝั่งนี้ เนี่ยเห็นไหมแล้วเราอยากจะเปิดเมื่อไหร่ก็ได้พี่เห็นไหม
น่ากิน
พี่ดูอ่ะมันเดือดแบบสุดๆเลยเห็นไหม
ไม่ไหม้ด้วยนะ
ไม่ไหม้แล้วดูไก่ไม่เละเลยหนังตึงเปี้ยเลยเห็นไหม
อืม
เนี่ยดูดิ ไม่มีเละถ้าเป็นหม้อแรงดันจะเละนะ
พี่ก็เห็นควันนะคะเดือดแบบ
เนี่ยมันเดือดมากเห็นไหมเพราะว่าผิวด้านในที่เป็นเซรามิกไง เวลาคนจีนเนี่ยเวลาจะตุ๋นซุปตุ๋นอะไรเห็นไหมเขาจะใช้หม้อดินหม้อเซรามิก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ติดครับดูได้เลยเนี่ย มาเห็นไหมเนี่ยไม่ติด
ไม่ติดนะคะ
อ่ะไม่ต้องถึง10นาทีหรอกผมว่าได้แล้วเนี่ยดูสิ
ค่ะ อืม
ทีนี้ ก่อนจะใช้ให้พี่ก่อนที่จะเอาอาหารออกมาให้พี่ดูขอให้ดูนิดนึงว่ามันจะเป็นสูญญากาศยังไงพี่ดูนะนี่นะปุ๊บผมปิดไฟ
ปิดแล้วนะ
ปุ๊บมันจะระบายแรงดันส่วนเกินออกไปให้หมด แล้วพอแรงดันออกไปหมดปุ๊บมันจะเปลี่ยนหม้อข้างในให้เป็นสุญญากาศ
อืม
ข้างในจะยังร้อนอยู่เพราะฉะนั้นเวลาพี่ตุ๋นอะไรแล้วพี่ต้องการตุ๋นนานๆตุ๋นหลายๆชั่วโมงเนี่ยพี่ตุ๋นมันสักแค่1ชั่วโมงแล้วพี่ปิดไฟทิ้งเอาไว้ข้างในจะระอุอยู่แบบนั้นเพราะว่าในภาวะสุญญากาศอุณหภูมิจะค่อนข้างคงที่
ค่ะ
นะครับเนี่ยเดี๋ยวพอควันออกหมดปุ๊บมันจะกลายเป็นหม้อสุญญากาศของมันเองเพราะฉะนั้นเวลาพี่ทำอาหารอะไรเสร็จแล้วพี่เก็บไว้ในหม้อนี้ถ้าเป็นภาวะสุญญากาศไม่เสียนะเพราะภาวะสุญญากาศจุลินทรีย์เจริญเติบโตไม่ได้ นะครับผมต้องบอกให้รู้ไว้ก่อน จากการทดลองของเขาก็คือว่า คืออันนี้มันมองไม่เห็นแต่จริงๆแล้วตอนนี้ข้างในยังเดือดอยู่ เพราะว่าภาวะสุญญากาศจะเก็บอุณหภูมิไว้ได้ดีเนี่ย ให้มันเป็นสุญญากาศแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้พี่ดู เพราะว่ามันต้องสอนวิธีเปิดด้วย
ใช่เดี๋ยวพอปิด
บางคน เปิดไม่ได้ไงเป็นสุญญากาศเปิดไม่ได้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะเดี๋ยวมาดูไก่กันว่านุ่มน่ากินแค่ไหน
อืม
น่าจะเป็นหรือยังเดี๋ยวผมลองดูก่อน
อ่ะปิดแล้ว
นี่เป็นเห็นไหมพี่นี่เนี่ยนี่คือตัวล็อกถ้าล็อกแบบนี้ยกหม้อได้ไม่มีปัญหาถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นสุญญากาศแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
อืม ยกเลย
ถามว่าพอมันเป็นสุญญากาศแบบนี้ดียังไง ถ้าพี่ไม่ไปเปิดไม่ไปยุ่งอะไรกับมันข้างในมันจะทำงานต่อไปแปลว่าพี่จะประหยัดแก๊ส
อื ม มันจะตุ๋นไป
สมมติพี่ต้มจับฉ่าย1ชั่วโมงพี่ใช้หม้อผมพี่ต้ม30นาทีแล้วปิดทิ้งไว้อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปเปิดเลยนะถ้าเปิดเดี๋ยวความร้อนมันออก แล้วหลังจากนั้นผ่านไปอีก30นาทีพี่มาเปิดพี่ได้จับฉ่ายที่เปื่อยโดยไม่เสียค่าแก๊สเลยตอนนี้อุณหภูมิข้างในค่อนข้างคงที่มากเนี่ยแบบนี้เนี่ยผมยกให้ดูได้เลยเนี่ย
ค่ะ ประหยัดแก๊สนะคะ
ประหยัดแก๊สมากแล้ว ถ้าพี่ปิดไว้แบบนี้ โดยไม่เปิดเลย ข้ามคืนอีก1วันของไม่บูดเพราะว่าเชื้อโรคเข้าไปไม่ได้
ค่ะ
อันนี้เขาเกาหลีเขาทดลองมาแล้วเขาไว้2วัน
อืม
ต้มแกงเสร็จไม่เปิดเลย2วันเปิดมาไม่บูดครับซึ่งหม้อปกติบูดตั้งแต่วันแรกเลย
ค่ะ
นะอ่ะคราวนี้เราวิธีเปิดเป็นยังไงมาดู
เปิด
ตัวนี้ครับเป็นตัวระบายอากาศห้ามใช้มือนะครับมันมีไอความร้อนอยู่เหมือนถ้วยซุปแบบกินซุปญี่ปุ่นขยับให้มันระบายอากาศ แค่นี้
อ่าแล้วก็เปิดโอ้โห
ดูสิร้อนไหม สวยไหม
น่ากินมาก
น่ากินมากครับพี่แล้วไก่ออกมาสวยมาก ไม่มีเละไม่เหมือนหม้อแรงดันไม่มีเละเลย
ค่ะ
เนี่ย10 นาทีเป็นยังไงพี่ ไม้ปกติไม้ทำไก่อบเท่าไหร่ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง45 นาที
นี่10 นาทีแต่อันนี้ยังไม่นุ่มมากถ้าพี่อยากจะนุ่มกว่านี้ผมว่าสัก15 นาทีแต่แค่นี้ก็ถือว่าได้แล้วแหละสำหรับไก่
อันนี้ประมาณ 8 นาทีเนี่ย
เอาเมื่อกี้เราไม่ครบ10ด้วยเหรอ
ไม่ถึง10นี่8 นาทีพี่แล้วดูเนื้อไก่
เนี่ยดูดิหนังเนี่ยตรงนี้เริ่มร่อนแล้วเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ย
เนี่ยเห็นไหมหลุดเนี่ยตรงกระดูกอ่ะ
หลุดแล้วตรงกระดูกหลุดแล้วร่อนแล้ว
อือหือ
อ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูในหม้ออ่ะมาให้พี่ดูในหม้อว่าไม่ติดด้วยนะเห็นไหม
เนี่ยซอสเหนียวเหนียว
ซอสเหนียวๆเลยไม่ติดพี่เห็นไหม ไม่ติดเลย ไม่ต้องมานั่งขัดหม้อนะเป็นหม้อแรงดันนี่ตุ๋นอย่างนี้โอ้โหนั่งขัดกันเมื่อยเลยนะ
แช่ข้ามคืนนะบอกเลย
นี่ไม่ติดเลยพี่
อื้อหือ
แล้วดูซอสสวยไหม
น่ากินมาก
น่ากินมากพี่ง่ายๆเลย
ได้แล้วข้าวเย็นหนู
รสชาติหลักๆของมันก็คือรสซอสมะเขือเทศแล้วก็ออกหวาน
อืม
ถ้าชอบแบบสไตล์ฝรั่งหน่อยก็เติมอันนี้ไปนิดนึงใบกะวานก็ยิ่งหอม อ่ะเรียบร้อยหม้อสุญญากาศช่วยได้เยอะน่ากินมากเดี๋ยวเราฉีกไก่ให้ดูสักหน่อยหนึ่ง นี่ก็นุ่มแล้วพี่ดูสิเนี่ย
แค่8 นาที
แค่8 นาทีเองเนี่ยดูดิ
เนี่ย
เนี่ยดูดิเนี่ยเห็นไหมอ่ะหลุดแล้วเนี่ยเห็นไหม
หลุดออกจากกระดูกเลย
เห็นไหมครับเนี่ยผมฉีกให้พี่เนี่ยหลุดแล้ว
สัก15 นาทีนี่น่าจะหลุดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือถ้าชั่วโมงหนึ่งก็ลุยแล้วไม่ต้องกินแล้ว
ไม่
ละลายแล้วไม่ต้องเคี้ยว
ไม่ต้องเคี้ยว กลืนเลย
นะครับเพราะฉะนั้น1คือประหยัดแก๊ส2ช่วยอาหารออกมาสวยงาม3เราทำง่ายสะดวกเพราะหม้อมันไม่ติดโอเควันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับพี่ขอบพระคุณทุกคนมากเลยครับ
สวัสดี